แน่ๆกำลังสงสัยอยู่ละสิทำไมอยู่ดีๆ Messenger เปลี่ยนสี message ได้ซะงั้น แถมไม่ใช่ปุ่มไลค์แล้ว เป็นปุ่มชู2นิ้วแล้วด้วย สู้ๆอีกต่างหาก โอ้โห ทำยังไง เปลี่ยนสียังไง เราไปดูกันเลยครับ หลังจากกดเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ทุกท่านคงแบบเคยไหมครับ แบบว่าเพื่อนในเฟซอะมีเป็นร้อยเลยนะ บางคนชื่อฟุ้งฟิงกระดิ่งแมวชื่อ Hello Kitty อย่างเงี้ยจะที่ไหนได้มันอะเพื่อนเรา แต่เราจำไม่ได้ เพราะรูปเฟซมันก็รูปการ์ตูน ชื่อมันก็นานๆที่จะได้คุยกันเนาะมันทักมานี่นี่ทักค่ะทักครับ ใครวะ คือแบบนั่งถามตัวเองตั้งนานใครวะ เคยคุยด้วยหรือเปล่า คือ Facebook ก็แก้ปัญหานี้ครับ โดยการออก patch ใหม่มาอัปเดตในวันที่ 17 ธันวาคม พศ 2558 ใครที่ยังไม่ได้ไปอัปเดต ลองไปดูครับ ซึ่งกดไปที่ nickname แล้วก็ตั้งชื่อเพื่อนได้ แต่จะเห็นเฉพาะเรานะ ไม่ใช่เราไปเปลี่ยนชื่อ แล้วชื่อเฟซเขาเปลี่ยนด้วย อันนั้นก็เกินไป ต่อไปครับ ที่เห็น Messenger ผมเปลี่ยนสีได้ก็เพราะนี่เลย เราสามารถตั้งค่าข้อความที่เราส่งไปได้ จะเป็นสีชมพูฟุ้งฟิ้งกับแฟนมุ้งมิ้งกันสองคนก็ยังได้ครับ แต่ในกรณีนี้ผมขอสีฟ้า นี่ครับ ไม่ใช่แค่ว่าตัวสติกเกอร์หรือตัวที่ส่งไปจะเป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้าหรือตัวที่เราเลือกนะครับ รวมทั้งเมนูไอคอนที่เราคุยกับเขาข้างในของคนนั้นก็จะเป็นสีนั้นอีกต่างหาก เฟี้ยวก็สุดๆกันเลยทีเดียวไหมล่ะ แล้วที่เห็นผมส่งอีโมจิคอนใหญ่ๆไปแทนจะเป็นรูปปุ่มไลค์ที่แสนน่าเบื่อ มันก็เปลี่ยน patch มาให้แล้วเป็นนี่ สามารถเลือกอีโมจิมาให้1อัน อะไรก็ได้มาส่งแบบใหญ่ๆกันเลยทีเดียว โอ้โห อะ สมมติว่าผมจะเอานี้ เป็นรูปอะไรดีอะขอบคุณ เราลองไปใช้กันเลยครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ จากตอนแรกจะเป็นปุ่มไลค์สีแบบสีน้ำเงินแบบน่าเบื่อน่าเบื่อที่กดกันอยู่ทุกวันอ่ะ เปลี่ยนเป็นแบบปุ่มที่เราเลือกได้อ่ะ แต่มันไม่ได้มีทุกอีโมจินะครับ จะมีเฉพาะที่เขาเลือกให้ ซึ่งมีจุดพิเศษก็คือกดค้าง ใหญ่ขึ้นอีกต่างหาก แบบ โอ้โห บอกได้เลยว่าคราวเนี่ยงานนี่แหละ มีสวัสดีวันจันทร์อีกง่ายยิ่งกว่าเดิมนะครับ แนะนำสำหรับคุณสวที่อายุมากขึ้น ไม่ใช่ ถือว่าการใช้ฟีเจอร์นี้ไม่จำกัดว่าจะเป็นคุณ iOS ที่แสนแพงหรือ Android ที่แสนถูก ใช้ได้2แพลตฟอร์มครับ และนี่ก็เป็นครั้งแรกในประวัติการที่ผมอยากจะบอกว่า ครั้งแรกที่ iOS ไม่มีความน่าเบื่อนั่นเอง จากที่ iOS มีข้อกังขาว่า ห้ามเปลี่ยนโน่น ห้ามลงนี่ ห้ามลง launcher ต้อง jailbreak อย่างเดียว ตอนนี้เราก็มาเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆที่เรามาใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นแอป Messenger อย่างเงี้ย ก็เข้ากันทุกวัน ใช้กันทุกวันเนี่ยแหละ มาเปลี่ยนความน่าเบื่อให้เป็นความสดใสกันเลยดีกว่า สำหรับใครที่ยังทำไม่ได้เริ่มสงสัยว่าทำไมทำไม่ได้อะกดเข้าไปใน App Store หรือ Google Play Store ไปอัปเดตกันซะก่อนนะ เพราะเวอร์ชันเก่าทำไม่ได้ อ้าวสำหรับวันนี้รายการ FTL Channel ขอตัวลาไปก่อน ใครมีปัญหากับการใช้ฟีเจอร์นี้ หรือมีข้อกังขาเกี่ยวกับ IT ต่างๆ สามารถถามผมได้ใน description เลยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม